ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunnin นะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม FIFA 22 career Mode โหมดผู้จัดการทีมกับทีม wolverhampton นะครับผม เกมในวันนี้เนี่ยเรามีเกมที่จะต้องไปเจอทางด้านของวัตฟอร์ดนะครับผม แล้วก็ลิเวอร์พูลในบอลถ้วยนะ มีเวสต์แฮมนะครับผมลิเวอร์พูลบอลลีกนิวคาสเซิลโอ้โหโอลิมปิกลียง แล้วก็เบอร์ลี่นะครับผม โอเคครับผมในเกมที่เราจะไปเจอกับวัตฟอร์ดอันดับที่ สิบเก้า ของตารางเนี่ย ผมจะส่งชุดใหญ่ลงไปเลยนะครับผมมาในระบบ สี่ สาม สาม แบบ Attack นะผู้รักษาประตูจะเป็นเมสเซเยนะครับผมกองหลังจอห์นสโตนอูปาเมกาโนนะแบ็กซ้ายเลกิลอนแบ็กขวาลิสเจมกลาง สาม คนจะมีลูเบนเนเวสดอนนี่ฟันเดอร์เบกแล้วก็ฟิลโฟเดนนะครับผมปีกซ้ายคริสเตียนพูลิสิตปีกขวาเจอร์มี่โดกูแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับผมส่วนทางด้านของวัตฟอร์ดเนี่ยเขาก็มาในระบบ สี่ สาม สาม เหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวผมกด quick sim ไปเลยนะ แต่แท้ชนะมาได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับผมได้ประตูจากคริสเตียนพูลิสิตทั้ง สอง ลูกเลยนะก็ยังดีที่ชนะมาได้นะครับผมส่วนในเกมนั้นน่าจะเป็นเกมบอลถ้วยน่าจะเป็นศึก อี เอฟ แอล ครับหรือว่าคาราบาวครับนะครับผมผมจะส่งชุดตัวสำรองลงไปแล้วก็จะกด quick sim เพราะว่าถ้วยนี้ผมไม่เน้นนะครับผมโอเคครับผมในเกมที่เราจะไปเจอกับลิเวอร์พูลในศึกเอ่อคาราบาวครับเนี่ยเราจะมาในระบบ สี่ สาม สาม แบบ false nine นะครับผมผู้รักษาประตูจะใช้เป็นฟานเดอร์ฟอร์นะกองหลังทากังก้ากับโทโมรี่นะครับแบ็กซ้ายซินเชนโกแบ็กขวาเซอร์จินโยเดสกลาง สาม คนจะมีโอลิเวอร์สคิปเคอร์ติสโจแล้วก็เจมาดิสันนะครับผมปีกซ้ายหวายชานปีกขวาเปโดเนโตแล้วก็กองหน้าตัวต่ำจะใช้เป็นคายฮาแวตนะครับผมส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยเขามาในระบบ สี่ สาม สาม แบบ false nine เหมือนกันเลยนะครับผู้รักษาประตูจะใช้เป็นอลิซอนเบเกอร์นะกองหลังนาธาเนียลฟิลิปกับแอนดรูโรเบอร์สันนะครับผมกูถามจริงแบ็กซ้ายเป็นเวอร์จิลฟานไดโอ้โหมันสลับตำแหน่งกันอีกแล้วนะครับผมแล้วก็แบ็กขวาเป็นเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับกลาง สาม คนจะมีฟาบินโยเปรดี้แล้วก็อเล็กแชมเบอร์เลนนะปีกซ้ายมาเน่ปีกขวาคีเอซ่าแล้วก็หน้าเป้าจะใช้เป็นอิโมบิเล่นะครับผมผมว่าต้องเจาะฝั่งซ้ายของมันนั่นแหละแต่ผมไม่ได้เล่นเองนะครับผมเพราะว่าผมจะกด quick sim นะ โอ้ชนะมาได้ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับผมได้ประตูจากเปโดเนโตเคอร์ติสโจแล้วก็เปโดเนโตอีกลูกหนึ่งนะส่วนทางด้านลิเวอร์พูลเนี่ยได้ประตูจากซาดิโอมาเน่นะครับผมโอเคอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับผมว่าฤดูกาลนี้เนี่ยผมจะเน้นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะเพราะฉะนั้นถ้าบอลลีกเกมไหนที่มันไม่ค่อยสำคัญมากผมจะกด skip match เอารัวๆเลยนะครับผมอย่างเช่นเกมนัดหน้าที่เราจะเจอกับเวสต์แฮมของเดวิดมอยเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะว่าควรจะส่งชุดใหญ่หรือชุดตัวสำรองลงไปนะครับผมอ่าเราได้แข่งบอลลีกนัดหนึ่งแล้วก็ได้พักสองนัดแล้วก็จะไปเจอกับคลับบรูซเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งตัวสำรองลงไปดีไหมส่งตัวหลักลงไปเนี่ยแหละครับผมเพื่อความมั่นใจนะโอเคครับผมในเกมที่เราจะไปเจอกับเวสต์แฮมเนี่ยผมจะส่งชุดใหญ่ลงไปแล้วก็จะกด quick sim เอานะครับผมผู้รักษาประตูจะใช้เป็นเมสซิเยนะกองหลังจอห์นสโตนูปาเมกาโนนะครับผมแบ็กซ้ายเลกิลอนแบ็กขวาลิสเจมกลาง สาม คนจะมีลูเบนเนเวสดอนนี่ฟันเดอร์เบกแล้วก็ฟิลโฟเดนนะครับปีกซ้ายคริสเตียนโพลิสิตปีกขวาเจอร์มี่โดกูแล้วก็หน้าเป้าจะใช้เป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับผมโอเคแล้วผมจะกด quick sim ไปเลยนะ ทันแท่เสมอว่าชิบหาย เสมอมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมเวสต์แฮมได้ประตูจากลุคแมนนะแล้วก็เราได้ประตูจากรูเบนเนเวสนะครับผมชิบหายแล้วเดี๋ยวขอไปดูตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกกันก่อนนะครับผมพรีเมียร์ลีกตอนนี้เนี่ยเราอยู่อันดับที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับนำหน้าสเปอร์อยู่สามแต้มนะแล้วก็นำหน้าลิเวอร์พูลอยู่สามแต้มเหมือนกันนะครับผมตามมาด้วยแอสตันวิลล่านะสิบเก้าแต้มแมนซิตี้กับแมนยูเนี่ยมีสิบเจ็ดแต้มเท่ากันนะครับผมอยู่อันดับที่หกกับอันดับที่เจ็ดนะแล้วก็ตามมาด้วยเชลซีอันดับที่แปดนะครับผมสิบหกแต้มนะเดี๋ยวไปดูโซนตกชั้นโอ้โหทำไมอาร์เซนอลกับเลสเตอร์มาอยู่ตรงนี้วะเนี่ยแข่งไปเก้านัดมีเจ็ดแต้มนะครับผมส่วนอาร์เซนอลเนี่ยแข่งไปสิบนัดมีหกแต้มนะเอ่อโซนตกชั้นจะมีสวอนซีนะครับผมวัตฟอร์ดแล้วก็บอร์นมัธนะโอเคในเกมนัดหน้าเนี่ยผมอยากจะลองอะไรใหม่ๆบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นแผนหลังสามบ้างนะไม่เคยเล่นเลยแผนหลังสามเนี่ยอยากลองเล่นแบบประมาณสาม ห้า สองนะครับผมไม่ก็แบบสาม สี่ หนึ่ง สองเหมือนคล้ายๆทูเคิลนะเดี๋ยวลองดูนะครับผมสาม สี่ สอง หนึ่งเหรอลองแผนนี้ดูไหมเอาแบบบุกให้มันแหลกไปเลยนะครับผมอ่าลีสเจมต้องเปลี่ยนเอาโทโมรี่ลงมานะโอเคผมว่าจอห์นสโตนยืนกลางดีกว่าแล้วก็อูปาเมกาโนยืนนี่นะครับผมกลางสองคนจะเป็นรูเบนเนเวสกับดอนนี่ฟันเดอร์เบงนะวิงแบ็กฝั่งขวานี่แหละโอเคเอาให้มันบุกยับไปเลยนะครับผมตรงนี้ใช้เป็นทางด้านของใครดีวะเนี่ยเปโดเนโตแล้วกันแล้วก็หน้าเป้าเป็นเออร์ลิงบาวฮาแลนด์โอเคโอ้โห ไม่ยิงไส้แตกก็โดนเขายิงไส้แตกนะครับผมไหนๆก็มาแล้วเอาให้สุดไปเลย constant pressure นะครับผมแล้วก็ดันสูงมาเลยนะโอเค ที่เป็นตัวจริงที่เราจะไปเจอกับขับรูทเนี่ยมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะผู้รักษาประตูจะเป็นเมสเซเยนะครับผมหลังสามคนอุปาเมกาโนจอห์นสโตนโทโมรี่นะครับผมกลางสองคนจะมีรูเบนเนเวสดอนนี่ฟันเดอร์เบงนะครับวิงแบ็กซ้ายจะใช้เป็นคริสเตียนพูลิสิตวิงแบ็กขวาจะใช้เป็นเจอร์มี่โดกูนะแล้วก็หน้าสามคนจะเป็นฟิลโฟเดนเออร์ลิงบาวฮาแลนด์แล้วก็เปโดเนโตนะครับผมโอเคจัดไปเอาละครับผมพาคุณผู้ชมทุกท่านมาที่สนามโมลินิวสเตเดียมไปชมเกมการแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกระหว่างวูฟแฮมตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคลับบรูซนะครับผมทางด้านของคลับบรูซจะเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นเกมก่อนเดี๋ยวบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ
Yourselves at Molineux. I'm Derek Rae, and sharing commentary with me as usual is Stuart Robson. And what we have for you is live cut. It's Wolverhampton Wanderers up against Club Brugge.
มาเนโต
Well, you have to say, Derek, these European nights are
เนโต ตบคืนกลับไปที่พูลิสิตยิงจะจ่อโอ้ยเรียบร้อยเปิดมาสามนาทียิงประตูได้เลยนะครับผมวูฟแฮมตันได้ประตูออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากทางด้านของคริสเตียนพูลิสิตนะ โอ้โหต้องชมตั้งแต่จังหวะลากมาของเปโดเนโตแล้วนะครับผมแม่งลากหลบมาสองสามคนเลยนะ นี่แล้วตรงฝั่งนี้ก็เป็นช่องโหว่เลยนะครับผม มีทางให้เลือกตบคืนมาที่พูลิสิตยิงเข้าไปจ่อๆลูกนี้ก็ไม่พลาดนะครับ
That opening goal proved to be. Well, a tackle like that in the initial phase of the game.
ฮะ
In the interest of the referee.
แค่นี้โดนแดงเลยเหรอ
Card has been shown, and that puts a bit of a stain on things.
กูถามจริง
Great position, but that could change
โอ้โห
Ruthless challenge.
ชิบหายแล้วฮาแลนด์โดนแดงนะครับผมเดี๋ยวครึ่งหลังอาจจะต้องส่งวิงแบ็กจริงๆลงมานะครับผมจะมาเล่นเท้าเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะไอกองหน้าเราโดนแบนไปคนหนึ่งนะครับผม
Referee spotted the infringement, and it will be a free kick in a position of genuine menace.
ผมเอาตัวไปบังเสาสองไว้ก่อน อ่ะมาดิมาดิยิงมาดิ เออ
Came on for it. Well, they took the initiative. That was a really good effort.
ฟอนเดเบกแทงออกมาช่องนี้สวยมากที่โฟเดนเอ้ยไม่ใช่โฟเดนโดกูนะผมโดกูโอ้ยไม่น่าโอ้โหไม่น่าลากไปผมลืมดูมิโยเล่มันออกมาแล้วนะ ที่หายละ อะไรอะไรอะไร โอ้โหจาน โหเสียบน่าเกลียดเกิน เฮ้ยตะกี้เกินไปเปล่า คือแม่งเสียบน่าเกลียดเกินเมื่อกี้ โหไม่ replay ดูด้วยจังหวะนั้นน่ะ
Perfectly weighted, and then what a strike.
โอ้โหเกินไปเปล่า ผมมาจังหวะเดิมเนี่ยแหละมาดิ โดกูลากเข้ามาในกรอบลูกนี้นะครับผม ตบคืนกลับไปที่พูลิเซโอ้ยโฟเดนนี่หว่ายิงเรียบร้อยโอ้โห เล่นจังหวะเดิมนั่นแหละวูฟแฮมตันได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งเป็นสองประตูต่อหนึ่งจากทางด้านของเจ้าหนูฟิลโฟเดนนะครับผม คราวนี้เป็นโดกูนะผมครั้งที่แล้วเป็นเนโต้นะ ลากจี้เข้ามาสุดเส้นแล้วก็ตบคืนกลับไปที่โฟเดนยิงจะจ่อไม่พลาดนะครับผม นี่ยิงยัดเสาแรกเข้าไปเลยนะโอ้โหเข้าสามเหลี่ยมไปยังสวยเลย กลางเราสู้ไม่ได้แล้วผมกลางเรามีแค่สองคนนะ อุ้ย สวยไป จานโอ้โหดูมันเสียดิ เอ้า แล้วตะกี้มันไม่ฟาวล์ที่เสียผมอย่างนั้นนะ เอ้าอะไรครับเนี่ยมันไม่โดนเหลืองเดี๋ยวเราโดนเหลือง โอ้โหดูมันเข้าบอลเสียไว้โอ้ คนเหล็กปะเนี่ยเสียบอย่างนั้นมันไม่ล้มไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยนะครับผม อะไร จะยิงยัดเสาแรก โอ้ยจาน โอ้โหเกินไปที่อย่างนี้ไม่โดนแดงอ่ะ ดูมันเสียบดิ
Card for accumulation of offences.
โอ้โหเสียบแรงพอๆกับฮาแลนด์เสียบเมื่อกี้เลยนะครับผมแต่แม่งไม่โดนแดงอะไรวะ โอ้โห ผู้ตัดสินเป่าจบเกมในช่วงครึ่งแรกนะครับเป็นทางด้านของวูฟแฮมตันออกนำไปได้ก่อนที่สองประตูต่อหนึ่งนะ แล้วแฟนบอลมันโห่อะไรกันวะเนี่ยกูนำอยู่ไม่ใช่เหรอเฮ้ย เดี๋ยวครึ่งหลังผมจะมีการขยับเปลี่ยนตัวนะครับผมเดี๋ยวจะถอดพูลิซิตออกไปนะจะส่งเอ่อเลกิลอนลงมานะอีกคนนึงจะเป็นลิสเจมนะครับผมลงมาแทนโดกูนะสามห้าสองนะครับผมมาตรงนี้แล้วก็จะถอดทางด้านของเนโต้ออกไปนะครับผมจะส่งไคฮาแวตลงมาแทนนะแล้วก็จะถอดฟานเดอร์เบกออกไปนะครับผมแล้วก็จะส่งทางด้านของใครเดียเคอร์ติสโจลงมาแทนแล้วกันเอ้าเปลี่ยนครบแล้วโอ้โหโอเคไม่เป็นไรอันนี้เราเน้นรับไว้ก่อนนะครับผม balance พอแล้วกันแล้วก็เปลี่ยนจากดันสูงมาเป็นรับต่ำๆหน่อยแล้วกันนะครับผมสักประมาณสี่สิบนะ <laughs> กาห้าวได้แค่ครึ่งแรกครึ่งเดียวนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราตัวน้อยกว่านะโอเคประมาณนี้นะครับผม โอ้โหเซฟได้ไงวะน่ะไปสวน เนเวส เนเวสโอ้ยจาน เฮ้ยที่อย่างนี้มันไม่โดนแดงได้ไงวะสองรอบแล้วน่ะ คือมันเสียบไม่เอาตรงเลยนะครับผมแต่มันโดนเหลืองอย่างเดียวเลย เนี่ย โอ้โหเกินไปเปล่า เนเวสโอ้ยผมจะแทงออกด้านข้างไม่เป็นไรได้อยู่ ฟานเดอร์เบกให้ไปด้านข้างลูกนี้ที่ลีสเจมนะครับผมลีสเจมล็อกขึ้นกันมาก่อน อันนี้ฟานเดอร์เบกโอ้โห ผมหมั่นไส้แม่งจริงเลยแม่งชอบเข้าแรงๆแล้วไม่โดนอะไรเลยนะครับผม เดี๋ยวลองเราเสียบบ้างดิแดงโอ้โห เฮ้ยสวยโทโมริ โฟเดนจ่ายติด สวยลีเจม ไปฟานเดอร์เบกให้ไปที่เนเวสนะครับผม ฮาวเวต โอ้โห เพราะกองหลัง world class โหว่าละ ผมก็ไม่รู้จะกันยังไงเหมือนกันนะครับผมแม่งพอไปถึงหน้ากรอบปุ๊บมันเอากองหลังกระแทกอย่างเดียวเลยนะโอ้โหเกินไปเปล่า
Well, the keeper will be sick of the sight of him. He's been shooting from everywhere and he's taken his goal really well.
ลีเจม ลีเจมยกมาลูกนี้ที่ฮาแวร์ตแต่หนึ่งที่ยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยนะครับผมโอ้ยเอาจนได้วูฟแฮมตันได้ประตูแซงขึ้นนำอีกครั้งเป็นสามประตูต่อสองจากทางด้านของคายฮาแวร์ตนะครับกูนั่งหัวร้อนตั้งนาน ต้องชมการเปิดบอลของทางด้านลีสเจมนะครับผมเปิดมาลูกนี้ฮาแวร์ตแต่หนึ่งทีแล้วก็ยิงด้วยซ้ายเข้าไปก็ไม่พลาดนะ โอเคถือว่าลงมาแล้วก็ได้ผลนะครับผม อุ้ยชิบหายละอะไรอะไรอะไร อุ้ยชิบหาย โอ้โหผมจะน่าจะส่งคืนโกไม่น่าจะคืนกองหลังเลยอ้าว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  โอเค ผู้ตัดสินเป่าจบเกมนะครับเป็นทางด้านของวูฟแฮมตันเปิดบ้านเอาชนะคลับบรูชไปได้ที่สามประตูต่อสองนะโดยได้ประตูจากคริสเตียนพูลิซิชฟิลโฟเดนแล้วก็คายฮาแวตนะครับผมโอเคเรามาดูสถิติหลังเกมนะครับผมวูฟแฮมตันครองบอลเยอะกว่านะห้าสิบสามต่อ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่โอกาสยิงเหมือนเกมที่แล้วสามต่อเก้าครั้งนะครับผมโอกาสเป็นประตู สองจุดศูนย์ ต่อ สามจุดสอง ครั้งนะโอเค ส่วน เอ็ม วี พี เกมนี้เนี่ยเดี๋ยวไปดูแป๊บนะครับผม ผมเดาว่าเป็นเมสซูริเยว่ะเอ้า เอ็ม วี พี ไม่ได้อยู่ฝั่งเรานะครับผมน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะเอ่อแต่ว่าเรตติ้งที่เยอะที่สุดของทีมเราจะเป็นฟิลโฟเดนนะครับผมได้เรตติ้งมาที่ แปดจุดสาม คะแนนนะโอเคครับผมในเกมที่เราจะไปเจอกับลิเวอร์พูลอันดับที่สามของตารางเนี่ยผมก็ต้องส่งชุดตัวจริงลงไปนะครับผมไม่งั้นแล้วเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะแพ้ลิเวอร์พูลได้นะแต่ผมว่าผมเริ่มติดใจแผนหลังสามแล้ววะเดี๋ยวค่อยไปลองกับบอลถ้วยเอาละกันนะครับผมทีมตัวจริงที่เราจะไปเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยมาในระบบ สี่ สาม สาม แบบ attack นะครับผมผู้รักษาประตูจะใช้เป็นเมสซิเยนะกองหลังจอห์นสโตนอุปาเมกาโนนะครับผมแบ็กซ้ายเลกิลอนแบ็กขวาลีสเจมกลางสามคนจะมีลูเบนเนเวสดอนนี่ฟันเดอร์เบกแล้วก็ฟิลโฟเดนนะครับผมปีกซ้ายคริสเตียนพูลิสิตปีกขวาเจอร์มี่โดกูแล้วก็หน้าเป้าเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับผมส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยมาในระบบ สี่ สาม สาม แบบ false nine นะผู้รักษาประตูจะเป็นอลิซอนเบเกอร์นะครับผมกองหลังเป็นแอนดรูโรเบอร์สันกับโฟฟาน่านะแบ็กซ้ายฟานไดแบ็กขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับผมโอ้โหมันเอาโรเบอร์สันกับฟานไดสลับตำแหน่งกันอีกแล้วนะแล้วก็กลางสามคนจะมีฟาปินโยเปดี้แล้วก็เกอิต้านะครับผมปีกซ้ายมาเน่ปีกขวาเคียซ่าแล้วก็หน้าเป้าจะใช้เป็นอเล็กซานเดอร์อีซากนะครับผมโอ้โหไปซื้อมาตอนไหนวะเนี่ยโอเคจัดไปเอาละครับผมพาคุณผู้ชมทุกท่านมาที่สนามโมลินิวสเตเดียมนะครับเพื่อชมเกมการแข่งขันศึกพรีเมียร์ลีกระหว่างวูฟแฮมตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับผม
Commentary by Stuart Robson.
ทางด้านของวูฟจะเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นเกมก่อนเดี๋ยวบุกจากขวาเออบุกจากซ้ายไปขวานะครับผมฮาแลนด์นี่นัดที่แล้วโดนใบแดงไปก็โดนแบนนะครับผมแต่ว่าอันนั้นมันเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะอันนี้เป็นเอ่อพรีเมียร์ลีกนะครับผมคนละรายการกันนะ เอ้าทำไมจ่ายบอลอย่างนั้นวะโอ้โหเพื่อนเล่นยากเลยฟามิโย ฟามิโยให้มาที่มาเน่นะครับผมขึ้นมาที่อีซักอีซักแทตรงมาด้านข้างที่มาเน่ใหม่มาเน่กระชากไปสุดเส้นชิปเข้าไปลูกนี้โอ้ยชิบหาย โอ้โหโดนจนได้นะครับผมเขาบุกมาจังหวะเดียวเป็นประตูเลยนะทางด้านของลิเวอร์พูลได้ประตูออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากทางด้านของใครวะเนี่ย เดี๋ยวดูชื่อแป๊บนะครับผมผมดูหน้าไม่ออกนะลืม น่าจะเป็นเปรดี้นะครับผม
Well, here's the replay, and what a well-delivered cross this is.
โอเคเปรดี้จริงด้วย
Perfectly placed, and the finish is really
เปิดมาก็โดนเลยนะผมอะไรครับเนี่ย
Space on the flank.
ตัวอื้อหือแรงไป
The pressure was on the keeper following the threaded pass.
เดี๋ยวเจาะทางฟานไดนั่นแหละ
Good work to win it back high up the pitch.
ฟานเดอร์เบกแทงมาลูกนี้ให้พูลิสิตหลุดนะครับผมมีช่องยิงโอ้โหติดอลิซอน
Well, that had to be a goal, didn't it?
เซฟได้ไงวะเนี่ย
Stop that is.
มาใหม่ฟานเดอร์เบกคอยเข้าไปลูกนี้ให้สโตนโฟฟาน่า ได้อยู่ที่โฟเดนนะครับผม โอ้ มาเน่ให้มาที่ฟาบินโยนะครับผมคือโอเคอ๋อจาน
The tackle completely mistimed.
โอ้โหเหลืองอย่างเงี้ยที่อย่างเงี้ยมันโดนเหลืองตลอดถ้ากูเสียบอย่างนี้บ้างนะ <laughs> แดงแจ๋มาแต่ไกลนะครับผมทอบอหนึ่งชิบหายละ
Telling you have to say.
อิซักอิซักให้มาที่มาเน่มาเน่ล็อกมาหนึ่งทีกระชากแต่โอเค
But it's gone out of play.
สวย ฮาแลนด์ฮาแลนด์ไหลมาลูกนี้โฟเดนแตะหนึ่งทียิงด้วยขวาเรียบร้อยนะครับผมวูฟแฮมตันได้ประตูตามตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากทางด้านของเจ้าหนูฟิลโฟเดนนะครับ ต้องชมจังหวะแทงมาให้ฮาแลนด์นะของทางด้านฟานเดอร์เบงนะครับผม นี่มาจุบกล้องอีกแล้วนะ นี่ครับผมแทงมาให้ฮาแลนด์แล้วก็มีตัวบังอยู่เลยหมุนแทงมาต่อให้ที่โฟเดนนะครับผมยิงเข้าไปก็ไม่พลาดนะลูกนี้ โอเค ถือว่ากลับมาได้เร็วนะครับผม เทน เทนให้มาที่อีซักเอ้าตรงนั้นเป็นอะไรกันวะนะ อุ้ย โอเคสวย ตาฟาบินโญ่รู้ตำแหน่งนะครับผมฮาแลนด์ให้มาที่โฟเดนโอเคมาโฟเดนวิ่งกระชากหนีโฟฟาน่ามานะครับผมโฟเดนโฟเดนเข้าขวาปั่นลูกนะโอ้ยลิซอนอีกแล้วอะไรครับเนี่ย
From a top-class goalkeeper, that's absolutely brilliant.
ไปเปิดมาลูกนี้อลิซอนคว้าสบายนะครับผม ฟานไดแทงมาที่เปรดี้ เปรดี้ไหลมาที่มาเน่นะครับผมอิซักอิซักยกมาโอเคไปติดเลกิลอน ถ่วงเวลาไว้ ผู้ตัดสินเป่าจบเกมในช่วงครึ่งแรกนะครับเป็นทางด้านของวูฟแฮมตันยังเสมอกับลิเวอร์พูลไปได้ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผม ช่วงครึ่งหลังนี้ผมจะยังไม่มีการขยับเปลี่ยนตัวนะครับยังจะใช้ชุดเดิมลงไปก่อนนะ อุ้ย โอ้โหหาช่องยิงจนได้นะครับผมเปดี้ เกตาเกตายกมาลูกนี้ซักโอ้โหวอลเล่ โอเคเบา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  สวย โฟเดนแทงไปด้านข้างลูกนี้ที่ฮาแลนด์นะครับผมฮาแลนด์ฮาแลนด์โอ้ยสวยต่อส้นมาที่โดกูยิงจะจ่อก็ไม่พลาดนะครับผมวูฟแฮมตันได้ประตูแซงขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่งจากทางด้านของเจอร์มี่โดกูนะครับแล้วก็เป็นแอสซิสต์ของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์อีกแล้วนะครับผมโอ้โหวันไหนมันจะยิงเยอะมันก็ยิงเยอะวันไหนมันจะแอสซิสต์มันก็แอสซิสต์นะครับผมโอ้ยนี่มันทำได้ทุกอย่างจริงว่ะ นี่นะผมมันมีตัวมาประกบนะก็โอ้โหไพ่มาให้โดกูยิงลูกนี้อย่างสวย ถ้ามันยิงไม่เข้านี่กลับไปห้องแต่งตัวโดนตบกระโหลกแน่เลยนะผมไอโดกูเนี่ย อีสางไม่มีช่องนะผมโอเคไปสวน ฮาแลนด์ ฮาแลนด์แทงไปลูกนี้ให้ที่พูลิสิตนะครับผมพูลิสิตวิ่งแข่งกับเทนอยู่พูลิสิตพูลิสิตเข้าขวาหนีเทนมาได้นะครับผมพูลิสิตแทงโอ้ยสวยพอโอ้โห ไอ้โรเบอร์สันเขาจะส่งทางด้านลาอูคิมิเนสลงมาแทนอเล็กซานเดอร์อีซางนะครับผมแต่ผมเปลี่ยนตัวบ้างดีกว่ารู้สึกว่าเราโดนบีบเยอะไปแล้วนะเอ่อจะเปลี่ยนแท็กติกนะครับผมมาเล่นหลังห้าเหมือนเดิมนะโอเคเอ่อห้าสองหนึ่งสองแล้วกันนะครับผมลองทุกแผนนะบอกเลยจะเปลี่ยนเอาโดกูออกนะแล้วจะส่งทางด้านของโทโมรี่ลงมาแล้วกันนะครับผมเอาโทโมรี่มายืนตรงกลางเลยเอ่อฟันเดอร์เบกนะจะส่งทางด้านของเคอร์ติสโจนลงมาแทนนะครับผมแล้วก็อีกคนหนึ่งนะโฟเดนจะถอดออกนะครับผมจะส่งแมดิสันลงมาแทนนะโอเค ประมาณนี้นะครับผมลองดูนะแผนนี้ สวย ลิสเจม ลิสเจมเปิดเข้าไปโอ้ยสวยแมดิสัน ชิบหาย เกตา เกตาให้มาที่ลาอูคิมิเนสนะครับผม ลาอูยกมาลูกนี้เปดี้ใหม่เกตาสวยติดสโตน เนเวสเนเวสให้มาที่เคอร์ติสโจนนะครับผมเคอร์ติสโจนโอ้โห เปดี้ ลาอูคิมิเนสยิงไกลลูกนี้โอ้ยเมสเรียต้องบินปัดเลย โอเคเราลิเวอร์พูลจะเปลี่ยนตัวนะครับผมจะถอดเคียซ่าออกไปแล้วจะส่งทางด้านของอิโมบิเล่ลงมาแทนนะ มันตำแหน่งเดียวกันเหรอวะจะถามจริง อุ้ย โอ้โหเทนวอลเล่สวนมาลูกนี้ไม่ติดเซฟนะครับผม ชิบหายละมา โอเค สวย ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ไหลมาที่มาดิสันนะครับผมมาดิสันแทงต่อไปช่องนี้ให้ที่พูลิสิตพูลิสิตล็อกเข้าขวาหนึ่งทีพูลิสิตมีช่องโอ้โหไม่น่าลีลาเลยเวน ให้มาที่ลาโอคิมิเนส โอเค หมดเวลาแล้วจาน ผู้ตัดสินเป่าจบเกมนะครับเป็นทางด้านของวูฟแฮมตันเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับผมโดยได้ประตูจากทางด้านของอ่าใครวะลืมได้ประตูจากทางด้านของฟิลโฟเดนแล้วก็เอ่อเจอร์มี่โดกูนะครับผมสถิติหลังเกมเนี่ยเราครองบอลน้อยกว่าลิเวอร์พูลอยู่นิดนึงนะครับผมสี่สิบแปดต่อ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะโอกาสยิงสี่ต่อแปดครั้งนะครับผมแต่โอกาสเป็นประตูเนี่ย สองจุดเจ็ด ต่อ สองจุดหก ครั้งเลยนะแสดงว่ากองหน้าเราคมเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยเอ่อ เอ็ม วี พี เกมนี้น่าจะเป็นเมกซ์ริเยนะถ้าให้เดานะครับผมโอ้โหไม่ใช่ด้วยน่าจะเป็นฝั่งนู้นมากกว่านะครับถ้าให้เดาแล้วผมว่าอาริซอนว่ะมันเซฟจังหวะสำคัญหลายลูกมากนะครับผมโอเคครับผมตารางคะแนนหลังจากที่เราเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้แล้วเนี่ยตอนนี้เราก็อยู่อันดับที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับผมนำหน้าสเปอร์อยู่สามแต้มนะแข่งไปสิบเอ็ดนัดมียี่สิบแปดแต้มนะครับผมตามมาด้วยสเปอร์แอสตันวิลล่าแล้วก็ลิเวอร์พูลล่วงไปอยู่อันดับที่สี่แล้วนะครับผมเอ่อแล้วก็ตามมาด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนยูเชลซีนะครับผมโอ้โหรู้สึกว่าพวก top four นี่เกาะเกาะกันมาหลายทีมอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ตอนนี้เลสเตอร์ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบห้าแล้วนะครับผมส่วนอาร์เซนอลโอ้โหล่วงมาอยู่อันดับสิบแปดเฉยเลยอะไรกันครับเนี่ยสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
君虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れない。